ก็สวัสดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับบทใหม่ของเดกะแกะมาตอน แต่ในตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ทำเดกะแกะมาตอนนะ แต่ขอเริ่มจากปูเนื้อหาหลักที่เราว่างเว้นไว้ก่อน และเนื้อหาส่วนนี้ก็คืออันที่ผมได้ดองไว้นั่นแหละ กับเนื้อหาหลักองค์ที่ 2 ลำนำดอกไม้จักรกล บทมิตรภาพความกล้าหาญและความกล้าแห่งแสงสว่าง สำหรับเนื้อหาที่จะมาเล่านี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เล่าโดยย่อและสรุปมาให้พอเข้าใจง่ายๆเอาเป็นว่าขออภัยล่วงหน้าหากไม่ได้เล่าตามบทพูดเป๊ะๆก็แล้วกันนะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันจะเริ่มต้นจากการพบกันของรุ่นใหญ่ของมิเลเนียมทั้งสองอย่างซึคาสกิริโอและอาเคโบชิฮิมาริโดยริโอนัดพบฮิมาริเพื่อสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา ถ้าพูดให้ถูกก็คือรุ่นใหญ่ทั้งสองของมิเลเนียมก็คือคนร้ายผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สุดวุ่นวายที่ปะทะกันของชมรมเมดและชมรมพัฒนาเกม ส่วนเหตุผลที่ทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อประเมินเทนโดอริสึหลังจากที่สรุปเรื่องราวทั้งสอง ทั้งคู่ก็จะได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับตัวอริสึโดยความเห็นของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฮิมารินั้นมองว่าอริสึคือรุ่นน้องที่แสนน่ารัก ส่วนริโอมองว่าเจ้าตัวนั้นคืออาวุธที่มีไว้เพื่อทำลายล้างโลก เมื่อความเห็นนั้นมันต่างกัน การวางมวยคู่เอกรุ่นลายคามมันก็เลยเกิดขึ้น โดยริโอมองว่าฮิมารินั้นต้องอยู่อีกฝ่ายอย่างแน่นอน ก็เลยขอตัดไฟแต่ต้นลมก่อน และเรื่องนี้ฮิมาริเองก็รู้ตั้งแต่มาหาริโอแล้ว และก็เตรียมการตอบโต้ริโอไว้ และถึงแม้ว่าจะใช้เหลี่ยมรอดมาได้อย่างเฉียดฉิว ทว่าเธอก็ต้องพลาดท่าเพราะริโอนั้นคิดไว้แล้วว่า แผนแรกของเธอนั้นต้องโดนแหกแน่ๆ ก็เลยเตรียมเมจคนที่ 5 ของชมรมเมจ TNC ไว้ ซึ่งเธอคนนี้ก็คืออาซึมะโทคิไว้ซุ่มจัดการกับฮิมาริตั้งแต่แรกแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนั้นไม่ได้ถูกบันทึกไว้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ ตัดมาที่ชาเล่นั้นเซนเซได้รับการติดต่อจากชมรมเวริทัส โดยเด็กๆชมรมเวริทัสได้บอกว่าเธอเจออะไรที่มันดูประหลาดและน่าสนใจด้วย ยังไงก็ตามพวกเธอขอให้เซนเซมาดูมันที่ห้องชมรมของพวกเธอ ซึ่งหลังจากที่เซนเซมาถึงแล้วก็จะพบว่าเด็กชมรมพัฒนาเกมรออยู่ที่นี่ด้วย และเมื่อเข้าไปที่ห้องชมรมเวริทัส สิ่งที่สาวๆเวริทัสพูดถึงก็คือหุ่นยนต์หน้าตาประหลาดคล้ายๆกับปลาหมึก โดยมากิได้อธิบายว่าหมู่นี้ที่มิเลเนียมมีการพบเจ้าหุ่นประหลาดนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และถึงมันจะมีหน้าตาเหมือนกับโดรนแต่ก็ไม่มีปุ่มสำหรับปิดเปิดการใช้งาน และพอต้องมาเจอกับปัญหาแบบนี้ ถึงจะเป็นเวริทัสเองก็ต้องจนปัญญา โดยมากิบอกว่าหากนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับฮิมาริที่เป็นหัวหน้าชมรมของพวกเธอ ก็อาจจะทราบได้ว่าเจ้านี่คืออะไรและทำงานยังไง รวมถึงเอาไว้ทำอะไรกันแน่ กระนั้นในห้องห้องนี้ก็ยังมีคนคนหนึ่งที่รู้วิธีการปิดเปิดการใช้งานของมันอยู่ เธอคนนี้บอกว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเคยเห็นมันมาก่อนเลย และก็คือน้องอลิสนั่นเอง ทันทีที่อลิสสัมผัสโดนหุ่นยนต์รูปร่างปลาหมึกก็เริ่มทำงานในทันที เหนือสิ่งอื่นใดนั้นอลิสกลับมีท่าทางแปลกๆ และดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง หลังจากนั้นก็หันปากกระบอกปืนดาบแห่งแสงซูเปอร์โนวามาที่ทุกๆคน หลังจากการลั่นไกอาคารชมรมเวริทัสก็ถูกพังจนราบ ส่วนอลิสึที่เห็นว่าพวกเรายังไม่เป็นอะไรนั้น ก็หันปากกระบอกปืนมาอีกครั้ง แม้ว่าจะถูกมากิขัดขวางด้วยการเข้าไปล็อกตัวก็ตาม กระทั่งในที่สุดแล้วก็มีคนที่มาช่วยหยุดอลิสึให้ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือมิคาโมะเนรุหัวหน้าชมรมเมด CSC นั่นเอง และเพื่อมาถึงเนรุก็ไม่รอช้า เธอฟาดที่ต้นคอของอลิสึจนล้มลงไปในทันที กระนั้นหุ่นปลาหมึกที่เพิ่งตื่นขึ้นก็ไม่ได้หยุดทำงานด้วย ครั้งนี้เนรุจึงเรียกสมาชิกทั้งหมดออกมา เพื่อเก็บกวาดพวกมันทั้งหมด โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ก็จะมีผู้ที่บาดเจ็บก็คือไซบะโมโมอิจากชมรมพัฒนาเกม โมโมอิถูกส่งไปที่ห้องพยาบาลของชาเล่ ส่วนเซนเซก็กลับมาเรียบเรียงเหตุการณ์เพื่อสืบหาสาเหตุการผิดปกติของน้องอลิสึ ซึ่งในขณะที่ทำงานอยู่นั่นเอง ทางมิโดริก็ติดต่อกลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือ นั่นก็เพราะน้องอลิสึไม่ยอมออกจากห้องชมรมและไม่ยอมทานอะไรด้วย นั่นเลยทำให้เซนเซต้องเข้าไปหา และเมื่อไปถึงที่หมาย เซนเซก็พบว่าน้องอลิสึอยู่ในอาการดาว เนื่องจากคิดว่าตนเองเป็นสาเหตุที่ทำให้โมโมอิบาดเจ็บสาหัส ในระหว่างที่เซนเซกำลังปลอบใจอลิสึจากนั้น เสียงเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้น และเธอได้บอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเธอจริงๆ และเจ้าของเสียงนั้นก็คือซึคาสกิริโอประธานนักเรียนคนปัจจุบันของมิเลเนียม ริโอจะขอโทษที่เธอคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น ในฐานะของประธานนักเรียนสิ่งที่เธอต้องทำก็คือกำจัดตัวแปรที่จะเป็นอันตรายกับมิเลเนียมในภายหลัง ริโอเข้าใจดีว่าการกระทำของเธอนั้นอาจจะทำให้มีคนไม่พอใจ และยังไงซะก็ไม่ได้มีคนชอบเธออยู่แล้ว อย่างไรก็ตามคำสั่งของเธอก็คือให้เนรุพาตัวอลิสึไป แต่คำตอบของเนรุก็คือไม่ เพราะเธอไม่โอเคกับการลักพาตัวเด็ก และจะไม่ยอมให้ริโอทำแบบนั้นด้วย แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงตามแผนก็ตาม แต่ริโอก็คิดไว้แล้วมันต้องเป็นแบบนี้ และเรียกโทคิ CNC Codename Zero Four ออกมาเพื่อรับมือกับเนรุ ซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองนั้นช่วงแรกก็ไม่ได้ห่างชั้นกันมาก แต่พอริโออนุญาตให้ใช้อาวุธเข้าสู้อย่างเต็มที่แล้ว เนรุกลับเริ่มเสียเปรียบ และถูกล็อกจากด้านหลังตอนที่ไม่ทันระวังตัว ขณะเดียวกันนั้นทางชมรมพัฒนาเกมที่เหลือเพียงมิโดริและยูสุก็คิดแข็งขืนและต่อสู้กับริโอ ซึ่งริโอเธอก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายนักเรียนคนอื่น แต่หากจำเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลได้เช่นกัน ท่ามกลางความวุ่นวายจากการต่อสู้ อลิสึที่ได้เห็นภาพเหล่านั้นหวนคิดถึงโมโมอิ หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป คนที่จะเจ็บเป็นรายต่อไปก็คือเพื่อนๆของเธอ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวก็รับรู้ได้ว่าสาเหตุนั้นมันมาจากเธอ นั่นก็เลยทำให้เจ้าตัวตัดสินใจได้ไม่ยาก คำตอบของเด็กสาวที่ลืมตาดูโลกไม่นานนั้นก็คือเธอจะไปกับริโอแม้ว่านั่นจะเป็นการที่ตัวเธอเองต้องหายไปจากโลกใบนี้ก็ตามที หลังจากนั้นไม่นานเหล่าเด็กๆก็ต่างมารวมตัวกันอีกครั้ง ชมรมที่รู้สึกเสียใจที่สุดในเวลานี้ก็คือชมรมพัฒนาเกม ที่นอกจากจะมีคนเจ็บแล้วเพื่อนอีกคนก็โดนลักพาตัวไปอีก นั่นก็เลยทำให้ทั้งหมดนั้นเกิดอาการจิตตก เนรุก็รู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์ครั้งนั้น ในขณะที่เธอมองดูแก๊งเด็กจอยอยู่ห่างๆ ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็มีใครบางคนมาทำลายบรรยากาศที่แสนอึมครึมนั้น ไซบะโมโมอิปรากฏตัวพร้อมพลังบวกอันเหลือล้น เธอบอกว่าตอนนี้เธอฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แต่พอเห็นทุกคนในชมรมกำลังจ๋อยก็ถึงกับตกใจ เพราะเธอไม่นึกว่าน้องสาวของตัวเองนั้นจะกลายเป็นแบบนั้นไปด้วย มิโดริและยูสุค่อยๆเล่าเรื่องทุกอย่างให้โมโมอิฟัง ซึ่งหลังจากที่เธอฟังอย่างตั้งใจ โมโมอิก็ตวาดทั้งสองคนว่าบ้าหรือเปล่าอะไงพวกเธอถึงตัดสินใจไม่ได้ ในเรื่องที่คนอย่างฉันยังสามารถตัดสินใจได้เลยล่ะเนี่ย เนรุที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆนั้นถึงกับถูกใจที่อย่างน้อยก็มีคนไม่ปอดแหกอยู่คนหนึ่ง และเมื่อตัดสินใจได้แล้วเช่นนั้น การรวมทีมอเวนเจอร์ก็เกิดขึ้น โดยประกอบด้วยชมรมเวริทัส ชิบหายการช่าง ชมรมเมดและชมรมพัฒนาเกม กลายเป็นกองกำลังเฉพาะกิจสี่ยอดกุมารี โดยปัญหาข้อแรกที่ทุกคนต้องแก้ก่อนก็คือริโอพาอลิสึไปที่ไหน หลังจากที่ได้ข้อสรุปทุกอย่างแล้วเซนเซก็ได้นำเรื่องราวนี้ไปแจ้งกับผู้ปกครองของน้องอลิสึฟัง แน่นอนว่าฮายาเซะยุกะในตอนนี้เธอกลายเป็นยูกะจังในโหมดพิโรธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจากการตรวจสอบเส้นทางทางบัญชีแล้ว คุณแม่ยูกะพบว่ารุ่นพี่สุดที่รักของเธอยักยอกเงินไปสร้างป้อมปราการไอริดู และยูกะก็คิดว่าตอนนี้ริโอก็น่าจะอยู่ที่นั่นแหละอันที่จริงแล้วเธออยากจะไปช่วยพวกเราด้วย แต่น่าจะช่วยได้แค่นี้นั่นแหละ เมื่อได้ตำแหน่งที่แน่นอนไปแล้วเหล่าสมาชิกทีมช่วยเหลือทั้งหลายที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่นั้น ต่างระดมความคิดว่าพวกเราจะทำไงดี เพราะอีกฝ่ายก็ต้องเตรียมตอบโต้อย่างหนักอย่างแน่นอน โดยเนรุแนะนำว่าให้แยกกันไปคนละกลุ่ม และพวกเธอจะใช้ตัวเองดึงดูดความสนใจของริโอเอง ส่วนเซนเซและที่เหลือก็ใช้เส้นทางขนส่งทรัพยากรลอบเข้าไปด้านในพร้อมกับการสนับสนุนของชมรมเวริทัส และจากการที่ชมรมเมดบุกเข้าไปเบนความสนใจนั้น พวกเราก็เลยสามารถบุกเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดายชะ อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ด้านกลุ่มที่บุกเข้าไปก่อนอย่างชมรมเมดพวกเธอต้องเผชิญหน้ากับโทคิอย่างที่คิดไว้จริงๆ และนั่นก็ทำให้เกิดการปะทะกันระหว่าง CNC เป็นครั้งแรก ช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้โทคิคิดว่าฝีมือการต่อสู้ของเธอนั้นสูสีกับเนรุ แต่จากด้านกำลังพลที่แตกต่างกันมันจะทำให้เธอเสียเปรียบ ดังนั้นเธอจึงกดรีโมทเปลี่ยนตำแหน่งอาคารเป็นเขาวงกตและนั่นทำให้เนรุถูกตัดขาดจาก CNC ทันที การต่อสู้แบบโดดเดี่ยวตัวต่อตัวนั้นมันเริ่มขึ้นอีกครั้ง โดยที่โทกิคิดว่ามันจะต้องเป็นชัยชนะของเธอแน่ๆ แต่ในระหว่างที่เธอคิดแบบนั้น เธอกลับไม่แม้แต่จะปิดเกมได้ ซึ่งหากพูดให้ถูกแล้ว ความคิดที่ว่าเธอทัดเทียมกับเนรุนั้นมันไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง และเธอประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป ที่สำคัญก็คือตอนนี้เธอทราบความจริงแล้วว่าตลอดที่ผ่านมานั้นเนรุยังไม่ได้เอาจริงเลย และเมื่อเวลาผ่านเข้าไปนานเข้า นอกจากความแตกต่างที่เพิ่มขึ้นแล้ว ปัญหาของทางเธอก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก เพราะชมรมเมดที่โดนเตะโด่งออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปเมื่อกี้นี้นั้น หาทางมาสมทบกับเนรุได้แล้ว หมายความว่าถ้าสู้รอดต่อไปนี้เธอจะโดนปาร์ตี้มุสลิมลุมกินโต๊ะแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอย่างแน่นอน มาเกมนี้ถือว่าเธอพ่ายแพ้อย่างหมดรูปแล้ว ซึ่งริโอก็บอกว่าเธอเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะจบลงแบบนี้ และโทคิเองก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ เพราะทางเธอก็แพ้มาแล้วเช่นกัน ดังนั้นการถอยเพื่อเตรียมตัวรับมือต่อไปก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ตัดมาที่อีกด้านหนึ่ง ช่วงเวลาก่อนที่ C&C จะปะทะกันเล็กน้อย เซนเซกับผู้ยุสุนั้นได้มาพบกับคุณพนักงานต้อนรับที่มีบริการแสนอบอุ่น อวังกาศคุงนั่นเอง ซึ่งแม้ว่ามันจะมีหน้าตาที่เคยจนกระทั่งเด็กของปี 80 ยังต้องปลงตก แต่กลับกันมันกลับทรงพลังชนิดที่ว่าขี้โกงได้เลย อาจจะให้คำจำกัดความได้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความเชิมอันใหญ่ยิ่ง พวกเด็กๆบ่นอุบเพื่อจะกับอาวุธที่ทรงพลังเบียดกับหน้าตา โดยนอกจากจะมีความแข็งแกร่งในระดับที่เรียกว่ามีแค่ลิฟท์ที่เอามันลงได้แล้ว สิ่งที่พวกเราไม่รู้ก็คือมันมีระบบเสียงที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน damage จากการบูลลี่เรื่องความเชยมาทำ Direct Attack เข้าไปสู่คนสร้างโดยตรง ซึ่งริโอที่ได้ยินคำนินทาเหล่านั้น เธอบ่นอุบออกมาว่าดีไซน์มันไม่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพสักหน่อยนึง บางทีแล้วเรื่องนี้มันจะง่ายขึ้นหากบริทัศสามารถเข้ามาช่วยเหลือเราได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเธอโดนริโอเล่นงานจนไม่สามารถเชื่อมต่อกับทางนี้ได้แล้ว เพราะว่าในเวลาที่เข้าตาจนนั้นกลับมีการช่วยเหลือจากคนที่พวกเรารู้จักกันดี ซึ่งเธอคนนี้ก็คือคังามิจิฮิโร่รองหัวหน้าชมรมเวริทัสคนปัจจุบัน จิฮิโร่ให้คำอธิบายว่าตอนนี้เธอใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่ากระจกแฮกเข้าไปในระบบของเมืองเอริดู เพื่อเปิดการเชื่อมต่อให้ทีมเวริทัสในห้องชมรม กระนั้นเธอก็ยังต้องคารวะเลยที่แม้กระทั่งโดนเจาะระบบเข้าไปแล้ว เจ้าอวกาศกลับฟื้นระบบ firewall ขึ้นมาได้อีก อย่างไรก็ตามเธอจะช่วยเท่าที่จะทำได้ และคงต้องฝากที่เหลือให้กับทางโน้นจัดการบรรลงให้ได้ จากการวิเคราะห์แล้วเจ้านี่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นไร้เทียมทาน ซึ่งชมรมวิศวะเองก็บอกว่าพวกเธอมีทีเด็ดที่จะส่งคุณพิลึกเนี่ยกลับเชียงกงได้อยู่ โดยสามสาวชมรมเวริทัศน์ก็ตอบรับด้วยการที่พวกเธอจะป่วนระบบของมันให้ และเปิดโอกาสให้ชมรมวิศวะวิ่งเข้าชาร์จ พวกเธอทั้งสามจับล็อกมันและเชื่อมมันเข้ากับลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ของชมรมวิศวกรรม ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกกันว่าขีปนาวุธ และด้วยการบูชายัญงบประมาณของชมรมเป็นเวลาครึ่งปีของเหล่านักประดิษฐ์สุดเพี้ยนอวกาศคุงที่โดนเข้าไปก็ถึงกับแน่นิ่งไปในทันทีหลงเหลือไว้เพียงบิลใบเสร็จเรียกเก็บเงินที่จะร่อนไปให้กับหัวหน้าบัญชีของพรีเมียมจ่ายในภายหลัง พร้อมกันนั้นสามสาวไมสเตอร์ก็หมดสภาพในทันทีและจำเป็นที่จะต้องถูก retire ออกไปจากการต่อสู้เหลือไว้เพียงภารกิจสำคัญในการช่วยเหลืออาริสึจัง ชมรมพัฒนาเกมที่ได้รับไม้ต่อจากชมรมวิศวะนั้นได้มุ่งหน้าไปที่ศูนย์กลางของเมืองเมืองนี้และนั่นก็ทำให้พบกับชมรมเมดที่เพิ่งมาถึงก่อนหน้านี้เท่ากับว่าในตอนนี้พวกเรามากันจนพร้อมแล้วแต่ทันทีที่พยายามเข้าไปในตัวอาคารผู้ที่ออกมาขัดขวางก็คือโทคิอีกครั้งโดยครั้งนี้ริโอบอกว่าเธอจะสู้ด้วยทุกอย่างที่มีแล้วและอนุญาตให้โทคิใช้สิ่งนั้นได้ สิ่งนั้นก็คืออาบิเอชูซึ่งเดิมทีแล้วริโอสร้างไว้เพื่อต่อกรธิดาแห่งเทพไร้นามแต่ในเมื่อเธอจนแต้มเธอก็จำเป็นที่จะต้องสู้ด้วยทุกอย่างที่เธอมีและจะทำการกำจัดทุกคนที่พยายามเข้าไปในตัวอาคาร และถึงจะเป็นพวกเราผู้ที่ครอบครองพลังสุดโกงที่เขาเรียกกันว่าพลังแห่งมิตรภาพก็ตามแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าโทคิสวมใส่อาบิเอชูแล้วมันกลับกลายเป็นว่าพวกเรานั้นกำลังโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งจิฮิโร่ประเมินจากข้อมูลจำนวนมากที่เข้าออกผ่านตัวอาบิเอชูว่าตอนนี้อาบิเอชูสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของพวกเราผ่านข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาล อย่างไรก็ตามอากาเนะเธอมองว่าอาบิเอชูนั้นก็น่าจะถนัดแค่การต่อสู้บนภาคพื้นดินมากกว่าดังนั้นหากต้อนเธอไปยังที่สูงก็อาจจะได้เปรียบเข้าไปได้ในส่วนของริโอเองในตอนนี้เธอรู้สึกว่าจะใช้เวลามากเกินไปแล้วส่วนสาเหตุนั้นก็ง่ายๆก็คือพวกที่บุกเข้ามานั้นมีเซนเซอยู่ด้วยและเธอก็ออกคำสั่งให้จับกุมตัวเซนเซเพื่อให้การต่อสู้นี้จบลงได้ง่ายขึ้น เนรุที่เห็นเช่นนั้นก็คว้าตัวเซนเซมาและหิ้วทะยานวิ่งขึ้นไปในตึกสูงทันทีเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาเองแบบนี้มันเลยเป็นโอกาสดีเช่นกันที่เธอจะลากอีกฝ่ายไปสู้กันในชัยภูมิที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เปรียบ และทันทีที่โทคิมาถึงเนรุก็อยู่เพียงคนเดียวแล้วเธอใช้ระเบิดส่งทั้งตัวเธอและโทคิร่วงลงไปยังพื้นข้างล่างทว่าสิ่งที่สองคนทำไม่ใช่รอรับแรงตกกระแทกเฉยๆแต่เป็นการเปิดฉากยิงใส่กันต่างหากเริ่มต้นนั้นอาจจะเป็นเนรุที่เปิดฉากยิงใส่ก่อนแต่หลังจากที่อาเบชูปรับสมดุลได้ท้ายสุดแล้วมันจึงเป็นการโจมตีที่ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างแลกกันโจมตีก่อนที่จะร่วงกระแทกพื้นซึ่งหลังจากที่ร่วงกระแทกพื้นอย่างจังผลปรากฏว่าผู้แพ้ชนะในการต่อสู้นี้ก็คือโทคิที่เธอสามารถยืนได้โดยไร้ซึ่งบาดแผล คำจำกัดความในหัวของพวกเด็กๆในตอนนี้ก็คือจะไร้เทียมทานเกินไปแล้วอย่างกับพวกที่โกงเกมไม่มีผิดแต่ในขณะที่ริโอสั่งให้โทกิจัดการเซนเซและพวกเด็กๆนั้นก็เกิดความผิดปกติขึ้น จู่ๆอาบิเอชูนั้นเกิดอาการชะงักทำให้เธอไม่สามารถทำตามคำสั่งของริโอได้เปิดโอกาสให้โมโมอิใช้ระเบิดแสงที่ได้รับมาจากชมรมวิศวะขว้างใส่โทคิและพาทุกคนหลบหนีออกจากที่นี่ แม้ว่าโทคิอยากจะตามไปซ้ำเพื่อจบภารกิจ แต่ริโอกลับห้ามเธอไว้พร้อมทั้งบอกว่าพวกเธอแค่รอคอยอยู่ที่นี่ก็พอ เพราะหากเธอทำลายฮาโลของอลิสึสำเร็จ ก็ถือว่าภารกิจของพวกเธอจบแล้ว และอย่างไรก็ตามความดื้อรั้นก็จะพาให้พวกนั้นย้อนกลับมาที่นี่แน่ ตัดมาทางด้านพวกเราที่กำลังหลบซ่อนตัวอยู่หน้าที่แห่งหนึ่งในเมืองเอริดู ทั้งหมดเริ่มการประชุมกันในระหว่างที่ CNC กำลังพักกันอยู่ ทุกคนประเมินว่าตอนนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเล็ดลอดผ่านโทคิที่เหมือนกำลังสวมใส่ไอเทมแคสตีบวก 99 ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนๆก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีช่องโหว่เลย อย่างไรก็ตามในความเห็นเนี้ยมันมีผู้เห็นต่าง เธอคนนั้นก็คือฮานาโอกะยุสุหัวหน้าชมรมพัฒนาเกม โดยน้องยุสุบอกว่าเธอก็ไม่ชัวร์หรอกนะว่านั่นมันเป็นจุดอ่อนหรือเปล่า แต่เธอเห็นว่าตอนที่ landing ลงพื้น ตัวโทคินั้นมีการเคลื่อนไหวที่ทื่อลงไปแวบหนึ่ง เนรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็บอกให้ยูสุนั้นมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ และให้บอกมาเลยว่าแผนการนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นมิคาโมะเนรุก็เผยรอยยิ้มและ CNC ก็เตรียมโต้กลับอีกครั้ง CNC นั้นบุกตรงเข้าไปที่อาคารอีกรอบทางที่รู้อยู่เต็มอกว่าโทคิจะคงขวางทางพวกเธออยู่ โทคิยังมีความมั่นใจว่าตราบเท่าที่เธอยังใช้งาน RBHO อยู่นั้น ผลการต่อสู้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งนั้นเหล่าสาวเมดเองก็รู้ว่าโทคิต้องคิดแบบนั้น แต่ว่าเป้าหมายของเธอไม่ได้เป็นการเอาชนะด้วยทีมเวิร์กอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่เป็นการไล่ต้อนโทคิไปยังจุดนัดพบ และให้เอสของพวกเธอเป็นคนจัดการ และกว่าที่ริโอจะรู้ตัวโทคิก็ถูกไล่ต้อนไปยังที่ลิฟต์แล้ว เมื่อโทคิและเนรุเข้าไปที่ลิฟต์กัน2คนจิฮิโร่ก็สั่งแฮกให้ลิฟต์มีการขึ้นลงด้วยความเร็วสูงสุด ส่งผลให้แรง G ของลิฟต์พุ่งสูงขึ้น 10 G ในทันที แผนการคร่าวๆของยูสุก็คือทำให้โมเมนตัมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คงที่ ซึ่งเธอสังเกตเห็นช่วงที่ RBHO ตกกระทบจากที่สูงนั้น มันมี delay ไปชั่วขณะหนึ่ง และเธอก็ตั้งสมมติฐานว่าถ้าโมเมนตัมและแรงเฉื่อยมันไม่คงที่ RBHO ก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับการปรับสมดุลในการเคลื่อนไหวก่อน และนั่นทำให้ไม่สามารถ support เรื่องการยิงและการหลบหลีกได้ เพียงแค่ว่าคนที่จะสามารถต่อสู้ในที่ที่มีแรงเหวี่ยงตลอดเวลานั้นจะมีใครทำได้ล่ะ และเนรุก็คือผู้ที่สามารถผ่านข้อจำกัดนั้นได้อย่างผ่านฉลุย แม้ว่าจะมีแรงเหวี่ยงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เนรุก็ยังคงเคลื่อนไหวไปมาได้ เธอค่อยๆปรับตัวกับแรงเหวี่ยงของลิฟต์และโจมตีจากทุกมุมที่สามารถโจมตีได้ สถานการณ์ในการต่อสู้นั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เนรุเป็นฝ่ายไล่ต้อนโทกิไม่ให้มีโอกาสได้พักหรือป้องกันตัวเลย หมากกระดานนี้มันถือว่าลุกฆ่าซะแล้ว ท้ายที่สุดแล้วผลการต่อสู้ก็คือโทกิที่สวมใส่อาวุธต่อต้านเทพไร้นามนั้นล้มลง ในขณะเดียวกันเนรุเองที่ใช้กำลังอย่างเต็มที่ก็ขยับตัวต่อไปไม่ไหวแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามก่อนที่ตัวเธอนั้นจะหมดสติไปเนรุก็ได้ฝากฝังหน้าที่ต่อไปนั้นให้กับชมรมพัฒนาเกม ซึ่งชมรมพัฒนาเกมและเซนเซนั้นก็รีบมุ่งหน้าต่อไปเพื่อช่วยเหลืออลิเซอร์และก็จะได้พบกับริโอที่ขวางทางอยู่ ตอนแรกก็แอบคิดว่าเธอนั้นจะขัดขวางเรา แต่ริโอก็บอกว่าชัยชนะของเธอนั้นมันจบลงตั้งแต่ตอนที่โทคิพ่ายแพ้ไปแล้วริโอยังมีความเห็นตามเดิมก็คืออลิสึคือสิ่งที่อันตรายเกินไปสำหรับคิวทอสซึ่งนั่นทำให้โมโมอิไม่พอใจและตอบกลับไปว่าพอแพ้แล้วก็เลยพาหรือเปล่า แต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น โดยเซนเซได้เตือนไปที่ริโอว่าไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็ตาม ความผิดพลาดก็คือการที่ริโอนั้นไม่เคยรับฟังความเห็นของผู้อื่นเลย และในระหว่างนั้นเองเหล่าเด็กๆที่มุ่งหน้าไปหาอลิสึนั้น ก็พบว่าบรรยากาศรอบตัวกลับต่างออกไปจากเมื่อครู่ และตอนนี้ระบบทั้งหมดของเมืองป้อมปราการเอริดูกำลังถูกยึดครองโดยตัวตนบางอย่าง ตัวตนที่ทรงพลังและเหนือล้ำยิ่งกว่าจินตนาการของมนุษย์ทั้งปวง ท้ายที่สุดแล้วนั้นแม้กระทั่งการสื่อสารทางไกลของจิฮิโร่ก็ถูกตัดการเชื่อมต่อออกไป สาวน้อยที่ลืมตาตื่นขึ้นนั้นเป็นเทนโดอริสึที่ไม่ใช่เทนโดอริสึคนเดิม และเธอได้บอกชื่อที่สามารถใช้เรียกขานเธอได้ นามของเธอนั้นก็คือคี เป็นนักบวชไร้นามที่จะพาองค์หญิงขึ้นเถลิงบัลลังก์แห่งทวยเทพตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของผู้ที่ให้กำเนิด และคีก็จะเรียกใช้งานโปรโตคอลเรือแห่งอาหาทาซิสเพื่อทำการเขียนทับเมืองป้อมปราการเอริดูในทันที ขณะเดียวกันนั้นเธอก็รู้สึกได้ว่ามันต้องมีการขัดขวาง ดังนั้นจึงเรียกให้สาวกของดิวิชั่นมาที่นี่ เพื่อให้เธอสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ เวลาที่เหลืออยู่นั้นมีไม่มากลีโอจึงขอให้พวกเราทั้งหมดออกไปจากที่นี่ซะ เมื่อตัวเธอเป็นผู้ที่นำพาภัยมาสู่คิวทอสเอง เธอก็จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบด้วย แม้ว่านั่นอาจจะหมายความว่าต้องแลกมาด้วยชีวิตของเธอก็ตาม เซนเซจะพูดถึงปัญหารถรางที่ลีโอเคยกล่าวถึง คำตอบของเซนเซก็คือทั้งสองทางอาจจะไม่มีทางที่ถูกเลย และบางทีคนเหล่านั้นก็ควรจะมองหาผู้ที่ช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก และพวกเธอนั้นก็มาทันในวินาทีสุดท้ายพอดี กระบวนการของโปรโตคอลเรือแห่งอาหาตสิทธิ์นั้นถูกยกเลิกราวกับว่าโหลด patch เกมยุค 2000 แล้วเน็ตหลุดกระทันหัน ส่วนสาเหตุนั้นก็เพราะสองสาวแห่งเซมิน่าฮายาเซยุกะ และอุชิโอโนอาเป็นคนตัดไฟ คีที่ถูกตัดการเชื่อมต่อกับทรัพยากรของเมืองป้อมปราการเอริดูกระทันหัน รับรู้ได้ถึงการต่อต้าน แต่เธอในตอนนี้ไม่สามารถหยุดกระบวนการได้จนกว่าจะดำเนินการจนเสร็จสิ้น ทางเดียวที่ทำได้ก็คือเรียกสาวกดิวิชั่นออกมาแก้ปัญหานี้ แต่เธอก็นึกไม่ถึงว่าสาวกแห่งดิวิชั่นทั้งหลายจะถูกไล่ต้อนจนไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือเธอได้ นั่นเพราะภายนอกนั้นชมรมวิศวะใช้แรงฮึดซ่อมอวกาศคุงที่หมดสภาพมาดัดแปลงเป็น Mark II และด้านล่างตัวอาคารนั้นก็ยังมีทั้ง CNC และเอมิดอหลักตบกระบาลหุ่นที่พยายามเข้ามาในอาคารด้วย และผู้ที่ให้คำอธิบายนั้นก็คืออาเคโบชิฮิมาริสาวน้อยอัจฉริยะผู้บอบบางผู้มีรอยยิ้มพิมพ์ใจราวกับยาวิเศษนั่นเอง ริโอเองก็นึกไม่ถึงว่าฮิมาริที่หนีออกจากห้องขังจะมาอยู่ที่นี่ได้ แต่ฮิมาริบอกว่าเธอก็คิดอยู่แล้วแหละว่าริโอต้องทำแบบนี้ เธอก็เลยเตรียมแผนการหลบหนีไว้ล่วงหน้าตั้งแต่แรกแล้ว ส่วนวิธีการที่จะช่วยเหลืออลิสึนั้นก็ง่ายๆ แค่เข้าไปในจิตใจแล้วเรียกสติของน้องอลิสึ จากคำอธิบายของฮิมาริริโอเองก็ค้านสุดตัว เพราะการได้เข้าไปในจิตใจของผู้อื่นนั้น อาจจะทำให้ทุกคนติดอยู่ในนั้นแล้วออกมาไม่ได้เลยก็ได้ แต่กระนั้นเด็กๆชมรมพัฒนาเกมก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยง และในเมื่อริโอค้านฮิมาริก็เลยจะเป็นคนที่ทำให้เอง เซนเซและพวกเด็กๆไดเข้ามาในจิตใจของอลิสึผ่านเครื่องไดของริโอและด้วยความช่วยเหลือของฮิมาริการเข้ามาข้างในนั้นจึงประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ภาพที่ทุกคนเห็นตรงหน้าก็คือพื้นที่รกร้าง และไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นที่ไหน เพราะนั่นก็คือสถานที่ที่พวกเราเจอกับอลิสึจังเป็นครั้งแรก อลิสึที่พบว่าพวกเรามาที่นี่ก็จะถามว่าพวกเราเข้ามาที่นี่ทำไมกัน นี่ไม่ใช่เพราะว่าเธอโกรธที่พวกเรามารบกวนเธอ แต่เป็นเพราะว่าเธอกลัวว่าพวกเราจะบาดเจ็บเพราะมาช่วยเหลือเธอต่างหาก อลิสึยังคงรู้สึกผิดกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เธอโทษตัวเองว่าตัวเองคือต้นตอของความโชคร้ายของทุกคน เมื่อมันเป็นแบบนี้ เธอสู้ยอมหายไปแบบนี้มันยังจะดีสักกว่า แต่ในโลกแห่งจิตสำนึกนั้นมันไม่ได้มีน้องอลิสึอยู่คนเดียวตั้งแต่แรกแล้ว และคีก็ได้ปรากฏตัวออกมา และเธอมาเพื่อเน้นย้ำถึงหน้าที่ที่พวกเธอได้เกิดมา และเธอนี่แหละก็คือคนที่ส่งภาพจากทุกมุมกล้องของเมืองป้อมปราการเอริดูให้อลิสึดู อลิสึจะคงจมอยู่กับห้วงความรู้สึกผิดที่ทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวดอยู่คนเดียว กระทั่งโมโมอิได้พูดถึง Tales Saga Chronicle 2 เกมที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจทำกันขึ้นมา ซึ่งการล่มสลายหรือการมีตัวตนแล้วจะทำให้คนอื่นโชคร้าย ใครมันคิดแบบนั้นกันล่ะ เพราะถึงจะมีก็ไม่ใช่เธออย่างแน่นอน ด้านยูสุก็เสริมว่านั่นก็เพราะว่าทุกคนก็คือเพื่อนกันยังไงล่ะ และน้องมิโดริก็ได้พูดถึงเกมต่างๆที่น้องอลิสึชอบว่า ในเกมต่างๆนั้นอลิสึเคยบอกเองไม่ใช่หรอว่า ตัวเอกในเกมเหล่านั้นไม่มีใครเคยทอดทิ้งสหายแม้แต่คนเดียวเลย ท้ายที่สุดโมโมอิจึงสรุปให้ว่าจอมมารมันก็แค่อาชีพอาชีพหนึ่งในเกมนั่นแหละ แต่พวกเราต่างหากที่จะเป็นคนที่กำหนดว่าเราอยากเลือกจะเป็นอาชีพอะไร อลิสึตั้งข้อสงสัยว่าตัวเธอที่ถือกำเนิดมาเพื่อเป็นจอมมารแล้วอะถ้าเธออยากเป็นผู้กล้าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้ด้วยเหรอ ซึ่งคำตอบที่เซนเซให้กับเธอก็คือ การตัดสินใจนั้นเธอต้องให้คำตอบกับตัวเธอเอง เพราะทุกคนนั้นไม่ใช่ว่าเกิดมาเพราะถูกกำหนดให้เป็นอะไร แต่พวกเราสามารถเลือกที่จะเป็นอะไรได้ต่างหาก เป็นสิ่งที่อยากเป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดให้เป็น คำตอบของเด็กน้อยก็คือ เธออยากจะเป็นผู้กล้า อยากจะร่วมแรงร่วมใจกับพวกพ้อง และในโลกแห่งจิตใจนี้ บางสิ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมาของที่เป็นของของเธอตั้งแต่แรก ของที่ก่อนหน้านี้เธอคิดว่ามันได้ทิ้งเธอไปเสียแล้ว มันก็คือดาบแห่งแสงซูเปอร์โนวาแม้ว่าตอนแรกอลิสึจะกลัวที่จะจับมัน แต่ท้ายสุดจากการคะยั้นคะยอของเพื่อนๆ เธอก็จับมันขึ้นอีกครั้ง คีได้เน้นย้ำกับอลิสึอีกว่า พลังของอลิสึนั้นมีไว้เพื่อทำลายโลกใบนี้นะ แต่คำตอบของเทนโดอลิสึก็คือ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ได้กำหนดให้มันเป็นแบบนั้น และตอนนี้เธอคือผู้กล้าแห่งแสงไม่ใช่จอมมารก่อนที่เธอจะลั่นไกทำลายล้างโลกแห่งจิตใจแห่งนี้ การกระทำนี้นั้นทำให้ขีไม่สามารถทำความเข้าใจกับการกระทำของนายหญิงของเธอได้ ขณะเดียวกันในโลกภายนอก ทันทีที่อลิสึได้สติ สาวกดิวิชั่นทั้งหลายก็หายตัวไปในทันที อีกทั้งระบบการทำงานของเมืองป้อมปราการเอริดูก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง และเหล่าผู้ที่ต่อสู้ร่วมกันในที่นี้นั้นก็เป็นฝ่ายชนะ ในขณะที่ลีโอไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ หลายวันถัดมาทุกๆอย่างในมิเลเนียมกลับสู่ภาวะปกติ ฮิมาริโทรมาบ่นกับเซนเซว่า เพราะลิโอแท้ๆเลย เธอเลยต้องมาทำหน้าที่ในการจัดการกับเมืองปราการไอริดู ทางด้าน CNC นั้นก็กำลังเลี้ยงฉลองหลังจบภารกิจ โดยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย นั่นก็เพราะน้องโทคิถูกเซมิน่าโบยมาให้พวกเธอดูแลแทน แต่ที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากที่สุดก็เห็นจะเป็นเซมิน่านี่แหละ ที่ลิโอเธอโทรไปแจ้งกับยูกะจังว่า ฉันจะลาออก และพอยูกะบุกเข้าไปหาถึงห้องกลับพบว่า ตอนนี้ประธานสุดที่รักของเธอนั้นหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งยังทิ้งโน้ตไว้บนโต๊ะด้วยว่า เขาขอโทษ และนั่นก็ทำให้คุณเฮรัญยิกแห่งเซมินาปรี๊ดแตก เหมือนเห็นบัญชีติดตัวแดงอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ทั้งเจ็บตัว ทั้งได้บาดแผล และในบางครั้งก็ล้มลงร้องไห้ แต่การผจญภัยของเหล่าผู้กล้าและเหล่าสหายก็ยังคงดำเนินต่อไป และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป และเรื่องราวในบทนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้